ใน part ที่แล้ว พวกเราได้นั่งเรือออกมาช่วยแม่จากเจ้าเซโนบัส แต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้ มันได้ลักพาตัวพ่อของเราไปอีก พวกเราจึงต้องขึ้นเครื่องบินไป แต่ว่ารอบเนี้ยแม่ของเราดูแปลกๆไปนะเนี่ยทำไงดีจะรอดไหมนะ
ว้าว
โอ้โห
โอ้
เข้ามาบนเครื่องบินแล้วเอาแม่ก็อยู่บนเครื่องบินแล้วเหรอครับเนี่ย
แม่ครับ
รีบหาที่นั่งเถอะลูกดูสิมีคนเข้ามานั่งเต็มไปหมดเลยแล้วพวกนี้ก็ตัวซีดๆด้วยนะ อะไรกันเนี่ย
ไม่มีที่ให้ฉันนั่งเลยเหรออ๋อ
มาดู
เฮ้ย
เจอแล้ว
ข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลัง
ด้านหลังมีอยู่จุ๊บแจนั่งด้านหลังสิ
โอเค
พี่โมมีข้างหน้าต่างอีกที่นึงอ่ะข้างๆลุงอ่ะ
เออผมนั่ง
เข้าไปเลยหลาน
ดีหน้าต่างมีปีกเครื่อง
ว่าแต่ตอน
โอ้ย
บิน
นี้เมื่อไหร่เครื่องบินจะขึ้นสักทีเขาบอกขึ้นตอนตี 1ปะ
ใช
น่า
่
น่าจะ delay นิดนึงขอโทษนะผมนั่งตรงเนี้ยโอ้โหกว่าจะเบียดตัวเข้ามา
เฮ้ยเอาของรัดเข็มขัดแล้วรัดเข็มขัดแล้ว
เอาละค่ะยังไงก็รัดเข็มขัดให้พร้อมนะเพราะว่าเที่ยวบินของเราอเวจีแอร์ไลน์กำลังจะขึ้นแล้ว
ชื่อเที่ยวบินคือไม่น่าขึ้นเลยอ่ะ
ไม่น่าขึ้นแล้ว
เฮ้ยเขาอาจจะแบบเหมือนภาษาอังกฤษไง lazy lazy
เอาสายการบินผัก เวจีเทวี
นี่มันแปลกจังเลยนะว่าทำไมพวกเราถึงต้องมานั่งขึ้นเครื่องบินทั้งที่พ่อเราไม่ได้อยู่บนเครื่องบินด้วยซ้ำแล้วเราจะไปตามหาพ่อได้ยังไงอะ
ใช่
นั่นดิ
อืม
เรานั่งเครื่องนี้ไปเราจะได้เจอพ่อจริงๆเหรอ
ลุงรู้ไหมว่าพ่อผมอยู่ไหนอะลุง ไม่รู้ อุ้ย
แล้วเขาจะไปรู้ได้ไง
แล้วว่าแต่ พวกลุงน่ะมาทัศนศึกษากันเหรอครับกำลังจะไปที่ไหนกันเหรอครับ นรก
หืม
โอ้
เขาแซวเราแรงอ่ะอันนี้แซวแรงเกินนะลุง
ไปคนเดียวนะ ไม่ไปด้วยนะ
ฉัน
อ่าลุ
ลุง
ว่าเขาน่าจะไป
งข้างผมก็บอกว่าที่ชอบที่ชอบ
ลอนดอนลุงก็ไปลอนดอนลอนดอนเขาบอกลอนดอน
อ๋อลอนดอนเนาะ
เออ
ลอนดอนเออคล้ายๆอยู่นะ
อืม
ฉันว่าได้อยู่
ได้เหรอ
ตอนนี้เอ้ย
เอ้ย
โอ้
เครื่องบินกำลังขึ้นแล้ว
เครื่องบิน take off ยี่ฮู
มันจะเป็นไรไหมเนี่ยมันสั่นขนาดเนี้ย
ฉันลืมเปิดไฟมาโดยตลอดเลยไม่น่าละมืดจัง
เกิดเปิดไฟเปิดไฟ
โอ้ย
ไม่จะเป็นไรไหมนะ
ท่านผู้โดยสารคะยังไงก็รัดเข็มขัดให้เรียบร้อยรอจนกว่าสัญญาณรับเข็มขัดที่นั่งจะดับลงถึงจะสามารถไปเข้าห้องน้ำได้นะคะ
อุ้ย
โอเคครับ
อุ้ยแอร์โฮสเตสเสียงโคตรแก่อะ
โอ้
อุ้ย
อ้าว
โห
บูลลี่อ่ะ
โอ้ยตอนนี้เราก็ชิวๆกันไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่า
อืม
ได้ฮะ
ฉันคิดว่าเราน่าจะไปบนอีกสักเกาะหนึ่งเพื่อที่จะตามหาพ่อไอ้เจ้าคนหน้าแปลกนั่นน่ะบินไปไหนก็ไม่รู้ไกลๆแต่เรามีแม่ไงไม่ต้องไปห่วงโอ้
เฮ้ยอะไรอะ
ย สัญญาณแล้วเข็มขัดที่นั่งมันดับลงแล้วนั่นอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย มันนี่
วันนี้จำกันได้ไหม
ไม่
ไอ้ปีศาจนั่นทำไมมันอยู่บนเครื่องบินของเราอะ
อ้า
แม่มีอาการแปลกๆอะทุกคนแม่เป็นอะไร หรือเปล่า
เฮ้ยเราทุกคนหายไปไหนหมดนะทุกคนหายไปไหนหมด
ตอนนี้แม่ ไม่รู้แต่
ฮะ
แม่นิ่งมาก
เออ
เฮ้ยจริง
เลยอะ
ข้างๆฉันก็หายไปเฮ้ย
เอาคนหายจริงด้วย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
กัปตันเหรอ
ฉันเห็นอะไรเหลืองๆอยู่ในห้องกัปตันอะ
หัวกัปตัน
ฮะ
ฉันจะเป็นคนขับเอง
อุ้ย
อีกแล้วเหรอ
ไม่นะแบบนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่งอยู่กับที่ทุกคนนั่งอยู่กับที่
แม่บอกให้นั่งแม่บอกให้นั่ง
แม่จะเช็คทุกคนว่ามีใครรัดเข็มขัดหรือเปล่า
แล้วแม่ขับเครื่องบินเป็นเนาะตอนนี้ผมหิวมากเลยอะหิวข้าวเอาล่ะเอาชีวิตรอดให้ได้ภายในคืนนี้ไปทุกคน
โอเค
ฉัน เราจะต้องทำการอย่าเข้าไปในห้องคนขับนะเพื่อนๆ
โอเค
แล้วก็รัดเข็มขัดถ้าเกิดว่ามันมีสัญญาณ
อ่าฮะ
และที่สำคัญแม่จะตรวจเช็คตลอดเวลา พยายามกินข้าวและใส่เสื้อชูชีพมันจะช่วยป้องกัน แล้วก็อย่าลืมซ่อมหน้าต่างที่กำลังแตกมีหน้าต่างแตกด้วยเหรอ
ให้เราซ่อมด้วยเฮ้ย
เฮ้ย กิน
โอ้โหแต่หิวมากตอนเนี้ย
ข้าวก่อนเลยละกันแล้วกินอะไรเนี่ยโอ้อาหารที่พ่อชอบมาม่าผัด
ฉันหิวจัด
โอเค
ฉันทำมาม่าผัดก่อน
อุ้ย
ฉันกิน
นะเพื่อน
เฮ้ยแม่มาแม่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลบลบ
แม่มาแม่มาอ้าฉันเข้าไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปนั่งแล้วเข้าไปนั่งแล้ว
แม่มาแต่ฉันกำลังหิวตายโอ้ my god
โอ้แค่ต้มมา
เฮ้ยเพื่อน
หน้าต่างแตกอะหน้าต่างแตก
ม่าเองแม่
มันมีสัญญาณเตือนอย่าเพิ่งลุกเอาลุก
ฉันหิวมากเลยฉันหิวมาก
ลุกลุก
ฉันกำลังจะตาย ฉันตายเพราะฉันหิวตาย
อย่าเพิ่งลุก
พี่โมนาย
สัญญาณ
หิวตายอะเพื่อน
รีบลุก
มันไม่มีนี่แล้วนะแสงอ่ะ
แม่ยังเช็คอยู่เลย อ้าวตาย
อ๋อพี่กิตตายคาหน้าต่างเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรนะฉันยังอยู่เพื่อนฉันยังอยู่
ฉันไป เออ
ไปแล้วแม่
แม่ไปเถอะขอร้องล่ะ
ผมหิวจนตาย
ลุกแล้วนะ
โอเคตอนนี้เกิดได้แล้วนะ
โอเค
ไปทุกคนไปทำอาหารทำอาหารทำอาหารโอ้โหฉันเห็นสภาพหน้าที่อยู่ตรงกำแพงก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว
ออกซิเจนหมดออกซิเจนหมดเปล่าโอ้ยัง
ยังผมเติมไปแล้วผม
ฉัน
ฉัน
เติมไปแล้ว
ทอดมาม่าอยู่ทอดมาม่า
ซ่อมก่อนฉันซ่อมก่อน
บะหมี่ผัดบะหมี่ผัด
สุกเร็วๆสิ
โอเคซ่อมแล้วซ่อมแล้วอ๋อ
ง่ำเสร็จเรียบร้อยก็หยิบแก้วตรงนี้มาเติม
ขอทำข้าวหน่อย
เฮ้ยไม่มา
เฮ้ยแม่มาโถเอ้ย
โอ้
มาเลยตอนนี้แล้ว อุ้ย
กินอะไรเลย
เอา
โอ้โหพี่โม
เบียดผมทำไม
แม่จะทืบ
มาเบียดผมทำไม
คนที่ไม่นั่งอยู่กับที่กัปตันจะเช็ค
ไหนบอกบอลหลังเป็นที่ผมไง
โอ้ย
กินเลย
โอ้
ฉันทำมาม่าไว้ด้วยแล้วกันนะ
โอ้โห
ทำด้วยต้องทำใหม่
ฉันขอซ่อมหน้าต่างแบบ
ฉันทำกำลังจะเสร็จแล้วฟ้าผ่าต้องทำใหม่
โอเค ระวังด้วยพี่ไม้พี่โมนายอย่าเพิ่งขยับได้ไหม
ผมยังไม่ได้ขยับเลยผมแค่หันมอง
โอเคนะขยับได้ กินเรียบร้อย น้ำมันตอนนี้เหลือเอ้ยแม่
เฮ้ยแม่มาไงกะ
นั่น นั
โอ้โหฉัน่
ง
โอ้โห
ตาย
อุ้ย
ฉันตายเพราะอะไรรู้ไหม
พี่กิตอุ้ยแม่เช็ดแบบรูจมูกเลยอะใกล้มาก
ฉันตายเพราะซ่อมหน้าต่างให้พวกนาย
เออหนูจุ๊บแจงไปนั่งตรงไหนเจอ
ตายค่ะ
<laughs> จุ๊บแจงตาย
เฮ้ยลุกได้
ลุกได้ยัง
ไปแล้ว
ลุกได้ลุกได้ลุกได้
เร็ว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 
ลุกนะอู้จะหิวน้ำจะหิวน้ำ
กินข้าว
โอ้ฉันเซ็งอ่ะฉันซ่อมหน้าต่างให้นายจนตายอ่ะคิดดูดิ
โอ้ยเธอทำหน้าที่ได้ดีมากเลยจุ๊บแจงจวบโอ้โหฉันเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ากัปตันเลือดท่วมขนาดนี้อะ
กัปตันตาย
โอ้เหลือแต่หัวนะ
ขอกินน้ำหน่อย
ขับอยู่ข้างในจริงๆด้วย
เอา เดินออกหน่อย
ขอกินน้ำหน่อย
มาอย่าเข้าไปดิเดี๋ยวแม่เห็น
ฉันไม่เข้าไปหรอกฉันหาทางนั่งก่อน
เอ๊ะ
เรานั่ง
ฉัน
ตรงนี้
ปีกเครื่องบินแล้วเรานั่งปีกเครื่องบินแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
กระจกแตก
อุ้ย
หน้าต่างแตกข้างหน้า
ฝั่งไหนอะ
ฉันไม่อยากพูดคำนี้เลยว่าฉัน
ซ่อมหน้าต่างด่วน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 
หยิบอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
แม่มาด้วย
แม่มาแม่มา
สัญญาณรัดเข็มขัดเริ่มแล้วนั่งกับที่อย่าไปไหน
เอ้า
มีคนตายและกระเด็นออกไปนั่นคือจุ๊บแจง โอ้พายุกระหน่ำเลยพวกเรา มันทำให้หน้าต่างแบบพังอีก3
อุ้ย
แม่ไปแม่กลับไปขับได้ไหมลุกได้นะ
ไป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 
โอเคแม่ขับแล้วแม่ขับแล้วเดี๋ยวฉันซ่อมหน้าต่างตรงนี้ให้
แม่ไปขับเออโอเคโอเค
ลุกเบียร์แป๊บ
นายซ่อมนะ
ฉันซ่อมอยู่ฉันซ่อมอยู่ไปเลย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  พวกนายดูด้านหลังเป็นไงบ้างอะ
เดี๋ยวผมปล่อย ออกซิเจนไหลแป๊บนึงนะ
โอ
โอเค
นายทำเอางี้นะฉันจะบอกว่าทำอะไรทำเลยเพราะว่าฉันน่าจะตายแหละเพราะว่าฉันไม่สามารถหยิบได้แม้กระทั่งมาม่าหรือแก้วน้ำ
เค เอ้า
โอเค
ไม่นะ
ทำไมอะจุ๊บแจง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันเป็นคนซ่อมหน้าต่างให้พวกนายเองเสียสละ
จุ๊บแจงน่าจะบักกี้
ใช่
เฮ้ย
นั่ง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 
refill
แป๊บไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ออกซิเจน
ไม่ใช่อันนี้
มาอีกแล้วเหรออ๋อ
refill
แป๊บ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 
refill ปะโท
อ๋อ
ยัง
ขอแป๊บ
ไปไป
ไม่ถึงกับแม่มาสักหน่อย
นึงเดี๋ยว เติมให้แป๊บนึง
เฮ้ยแม่มา
อันนี้แม่มาของจริงครับแม่มาของจริงครับ
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งแล้ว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 
นั่งแล้ว
โอ้ยชะโมทันชะโมทัน็
ตรวจเช คชาโมได้กลิ่นมาม่าจากมือแกนะ
พี่ชาโมกินมาม่าครับแม่
ไม่ได้
อ้าว
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลุกนะ
กินครับผมกินไว
โอเคแม่ไปละ เฮ้ยแตกอะแตกตรงไหน
ลุกได้โอ้โห ฉันได้ยินเสียงหน้าต่างแตกข้างๆพี่ชาโม่เลยอะนี่สินะที่เขาเรียกว่าหล่อหน้าต่างแตกอะ
ฮะยังไงนะ
ๆมันเป็นไงนะ
หล่อจนหน้าต่างแตก
<laughs> รออ๋อ
อ๋อ
ฉันซ่อมแล้วฉันซ่อมแล้ว
อุ๊ยฉันหยิบแก้วได้แล้ว
อุ้ยตอนนี้กระหายน้ำมากเลยฉันขอหยิบแก้วแล้วดื่ม สวบ
โอเค
ชนแก้วพี่ไม้ชน
ชนแค่เปล่านะ <laughs> ยังไม่ได้เติมเติมอยู่
ฉันต้องทำมาม่า
โอเค
ตีสองแล้วเพื่อนตีสองแล้วอ่ะ
แล้ว ผัดก่อนชุบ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 ว่าแต่ชูชีพอะมันอยู่ตรงไหนเหรอฉันไม่เห็นชูชีพเลยอะ
เฮ้ยแม่มาแม่มา
อยู่ในห้องกัปตันนั่นแหละ
เฮ้ยแม่มาเฉยเลยอะจุ๊บแจงจุ๊บแจง
นั่งแล้ว
อุ้ยอุ้ยนั่งแล้วนั่งแล้ว
เฮ้เมื่อกี้ยังเห็นยืนอยู่เลยนี่นะ
พระเจ้า
เฮ้ยแม่มาแม่มา
แล้วมาอะไรตอนนี้แม่
เอ้า เอ้าตายสอง
โอ๊ย
โอ้โห แล้วแม่อย่าเล่นศพผม
ไปสอง
รัด
อย่าเพิ่งนะ
เลย
เข็มขัดจ้าแม่ชอบคนเป็นระเบียบวินัย
หน้ากากหน้าต่างข้างตะกิดแตก
โอเคซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ฉันเข้ามาตายในห้องกัปตัน
เฮ้ย
อย่าเพิ่งนะสัญญาณรัดเข็มขัดยังอยู่
อ่ะ
ฉันน่ะฉั
มันยังอยู่
นเองฉัน
อ๋อลุกมันมีคนเกิดใช่ไหม
ใช่
เองฉันเองฉันเองแต่ฉันทำยังไงได้
ว
เออ
แต่เราที่เพื่อนตายกันหมดนะรอต้องรอก่อน
แม่กลับไปได้แล้ว
คือผ้าม่านอะ คือผ้าม่านมันไม่เปิดอะผ้าม่านตรงไอเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึง แม่กลับไปขับเครื่องบิน
แม่ขับมาที
ไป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 
โอเค
ได้ยังได้ยังได้ยังเกิดได้ยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เกิดได้ยังฉันอยู่ใน
เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลยเพื่อน
ห้องกัปตันฉันไม่รู้เรื่องเลย
โอเคโอเค
โอ้ย
ตอนนี้น้ำมันฉันเติมน้ำมันอีกอันหนึ่งเลยดีไหมอะ
เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติม
18แล้วนะพี่โม่
ไม่เป็นไรเหลือศูนย์ค่อยเติมน้ำมันน่ะ
งั้นฉันไปซ่อมนะฉันไปซ่อม โอเค
เอาน้ำมันอยู่กับผม
ฉันซ่อมหน้าต่างก่อนเอาแม่มา
เฮ้ยแม่มา
นั่งนั่ง
นั่งแล้ว
นั่ง
ฉันจะนั่งได้ยังไงตรงนี้นั่งไม่ได้แม่ครับแม่จ๋า
ได้
<laughs> เออ
<laughs>
แม่ใจร้าย
รับโดนแม่เตะไปแล้ว
แม่ใจร้าย
แล้วตรงข้างหน้าต่างฉันนั่งไม่ได้
แม่ใจร้าย
โอเค
สัญญาณรัดเข็มขัดเรียบร้อย เวลาตี 4แล้วเพื่อน เราต้องสู้
เรียบร้อยฉันซ่อมแล้ว อ๋อ
ฉันต้องการการกิน ฉันต้องการการกินน้ำโอเคได้แล้วได้แล้วต้องนั่งเก้าอี้แป๊บ
ผมไป ตีสี่เฮ้ยแม่มาแม่มาแม่มา
แม่มา
โอ้
โถ่
จริง
นั่งเร็วนั่งเร็ว
ยพี่โม ขอโทษ
บอกไป
ฉันนั่งไม่ได้อ่ะ
นั่งได้
โอ้โห
ออกซิเจนหมด
แม่ เครื่องบินแม่มักเยอะเหลือเกินนะ
ก็แม่จะไปรู้ได้ยังไงล่ะลูก
โอ้โหแล้วนะ
รีบนั่งนะแก๊สหมดเอ้ยออกซิเจนหมด
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ไปเติมแก๊สแป๊บ
โอเค
เติมเลยเติมเลย
เติมแก๊สเลยพี่โมเติมแก๊สเลย
โอ้ย
แจ้งไป
เติมแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ซ่อม
ซ่อมให้หน่อยซ่อมให้หน่อย
หน้าต่างแตก
ให้เดี๋ยวพี่ซ่อมให้เดี๋ยวพี่ซ่อมให้
โอ๊ยอย่าดันอย่าดันออกมา
หน้าต่างก็แตก กัปตันก็ตาย
ขอต้มมาม่า
ตอนนี้สิ่งที่พวกเราทำคือเราเหลือแก๊สเพียงแค่กระป๋องสุดท้ายเท่านั้นพี่โมเราต้องใช้อย่างประหยัดนะเข้าใจไหม
อยู่กับผมกระป๋องหนึ่งผมหยิบผิด
อ้าว
โอเคโอเคดีมากดีมากสองกระป๋องสุดท้าย
โอเคโอเค
ปิดผ้าม่านก่อน
จุ๊บแจงอย่าทำแบบนั้น
เฮ้ยแม่มา
หลบหลบหลบแม่มาแม่มา
นั่งนั่ง
กินข้าวกินข้าวนั่ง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 
เอาตะโมตาย
อ่ะ
แม่โฉบ
ทำไมนั่งไม่ทันอ่ะ
นี่ดูวิธีการนั่งของฉันซะก่อนการนั่งหลบแม่
ฉันเห็นสล็อตตายไม่พัก
เขาเรียกว่าเป็นการนั่งแบบ ไม่ให้แม่รู้
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
นั่งอย่างเท่
นั่งไงอ่ะ โหนานเลยนะเนี่ย
สัญญาณรัดเข็มขัดมันไม่นี่สักทีอ่ะเฮ้ยตี 5แล้วตี 5
หรือเราต้องท้าทายระบบ
อย่าเลยเออโอเคลุกแล้ว ชุบโม่ชุบโม่
ซ่อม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 ฉันซ่อมฉันซ่อม
ได้บอ
โอเคชุบให้แล้ว
ฮะ
โอเคตรงปีกเครื่องบินนี่ดูเหมือนไม่ค่อย
เฮ้ยแม่มา
อุ้ยนั่งนั่งนั่ง
แข็งแรงเท่าไหร่เอ้ย
โอ้โหเพิ่งเกิด
โอ๊ยแม่
แล้วมันแตกตรงนี้เลยตรงชั้นเลย
โอ๊ยฉันตาย
อ่ะโอ้ แม่ตีลังกากวางเจ้าเมื่อกี้ทำให้จุ๊บแจงตายกลางอากาศ
สล็อต ฉันจะบอกว่าไม่ใช่นายที่นั่งไม่ได้ ไอ้ตรงขวาเนี่ยมันนั่งไม่ได้เพื่อน
ใช่ใช่ใช่มันนั่งไม่ได้มันต้องนั่งข้างใน แล้วฉันจะทำยังไงดีมองตรงนี้ฉันมองเห็นแบบว่าพระจันทร์ได้อย่างง่ายดายมาก
อู้หูหู
แม่ไปยังแม่ไปยังไปแล้ว
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
โอ้ยฉันต้องซ่อมก่อนแล้วก็ต้องกินข้าวอาหารมื้อสุดท้ายของเราอ่ะไม่งั้นพวกเราตายแน่เลย
ใช่มันจะ6 โมงเช้าแล้วเพื่อน
ใกล้แล้วใกล้จะ6 โมงแล้วซ่อมเรียบร้อย ขอน้ำหน่อยได้ไหมขอน้ำฉันขอแค่น้ำก่อน
ผมหิวผมหิวไม่ไหว โอ้
แล้วอาหารจะค่อยตามมาทีหลัง
อ้า
น้ำมันจะหมดยัง
รวบ
ชน แป๊บนึงมีคนชนผม
ว่าไงพี่โมนายเป็นอะไร
ผมทำแบบมันเหลือจะอีกนิดนึงนะ มันจะได้กินอยู่แล้ว
นายโดน
เอาอีกแล้ว
ตัดหน้าเหรอ
ฉันนั่งเอานั่งยังไม่นั่งอีก
โอ้อร่อยอร่อย
ผมนั่งละ
เอาแล้ว
นั่ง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 พี่โมนั่งเลยนั่งเลย
อ้า
เอาทำไมโดนแม่โฉบไปแล้ว
เร็วนายโดนต่อยอ่ะ
มันไม่ยอมให้ผมนั่ง
เนี่ย
รัดเข็มขัดดีๆสิชาโมคุง
โดนแม่โฉบ
เฮ้ยเราน่าจะใกล้ถึงที่หมายแล้วแม่เอานิ้วโป้งเท้าเขี่ยพี่โมมาแถวแถวฉันน่ะ
ไม่อย่าเหยียบ ไม่อย่าซ้ำศพ
อุ้ยโทษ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 
อย่าลุกอย่าลุก
ผมลุก
เอา
จะลุกไปชุบเพื่อนโทษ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 
ไม่ได้ยังชุบไม่ได้ สัญญาณรัดเข็มขัดถึงแม้ว่าจะปิดตัวลงแต่ว่าพี่คุณแม่ยังคงตรวจตาอยู่
ไม่มีอะไรค่ะแม่
โอ้เหยียบทำไมตายเอา
ทุกๆ
โอ้โอ้แม่เหยียบ
เหยียบซ้ำ
อุ้ยพี่ไม้อุ้ยน่าสงสารมากน่าสงสาร
โอ้ จอจะแตก
โอเคโอเคโอเคซ่อมข้างหน้าซ่อมหน้า
โอ เคพี่โมจะชุบเองจะชุบนาย
ไม่ผมชูแล้ว
ผมซ่อมข้างหน้าให้
แป๊บนะผมต้องทำมาม่าใหม่
เฮ้ยมันใกล้หรือยังอ่ะมันใกล้จะถึง6 โมงหรือยัง
เอ้ยอะไรอ่ะ
ออกซิเจน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เติมออกซิเจน
รัดเข็มขัดรัดเข็มขัด
6 โมงเช้าแล้ว6 โมงเช้าแล้ว
รัดเข็มขัด
นั่งลง
Mayday Mayday Mayday
กำลังจะ landing กำลังจะ landing
Mayday Mayday ตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉิน
ฮะ
Mayday Mayday Mayday
เฮ้ยแม่กำลังจะลงจอดฉุกเฉิน
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ อะไรอ่ะ
คือแม่ได้สติแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ้าว
โอ้ยเอาเครื่องบินตก
อ้าว
ไม่แม่ยิ้มอ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
แม่หนีไปแล้ว
มีคอนติเนีย
อะไรกันเนี่ย
ในขณะที่แม่หนีไปฉันเลื่อนรถไม่หยุดเลย
ถูกต้อง
และแล้วเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยก็จบด้วยการเครื่องบินตกอีกครั้งหนึ่งนะคะและแม่ของเราก็กระโดดออกจากหน้าต่างไปไม่รู้ว่าชะตาชีวิตของเราจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตั้งแต่ภาคแรกจนถึงตอนที่ภาค4เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าฉากไหนที่น่ากลัวที่สุดแล้วก็ยากที่สุด
คิดว่าฉากที่แม่ลุกออกมาไล่ฆ่าพวกเราทุกฉาก
อ๋อ ส่วนผมคิดว่าฉากที่กำลัง กำลังทอดบะหมี่แล้วเพื่อนชนฮะ
<laughs>
เวลานั่งแล้วเพื่อนชนด้วยค่ะ
ส่วนฉัน เป็นฉากที่แม่วิ่งไล่ตรงเครื่องบินครับ
โอ้โห
โอ้ยระทึกมาก
ผมทุกฉากครับผม
<laughs>
ฉากบั๊กค่ะ
เอาเป็นว่าเขาบอกว่ามันจะมีบุ๊ก2นะคะหรือว่าภาคหน้าก็ติดตามชมต่อไปว่าพ่อแปลกๆแม่แปลกๆและชายหน้าแปลกเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊าย
ย
บ๊ายบาย
บาย